โอ้ก่อนนี้ปิ้งเนเตยแล้ว
สวัสดีครับ เจอกับเราอีกแล้วนะครับ กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูช้างพลายอีกเชือกนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆละแวกกับ หมู่บ้านซุ้มของพี่เล็กนะครับ อยู่ห่างประมาณ น่าจะฮอดร้อยเมตรป่ะวะ
จากไหน
จากจากจาก บ้านแซมสัน
สองร้อย
ฮอดอยู่บ่
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณเสานี่มันเสาละห้าสิบ
นี่ครับ เราจะพามาดูนะวันนี้ นี่เป็นควานนะครับ
บาทก็เป็นครับ
ก็เป็นช้างงายเชือกที่มี รูปลักษณ์ลักษณะที่ เป็นเอกลักษณ์ แบบเขานะครับ ก็มีเสน่ห์ในแบบของเขา เขาไปใช้ไก่เถอะ
ฮะ เอามาว้าว
นี่ครับ
มาเก้าจะได้จังหูยัน
เราจะแอบดูอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะได้บรรยากาศนะครับ
ในบรรยากาศดี
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับยี่สิบ
บอเจ้านะ
อายุคอยนะโอ้คอยยี่สิบแปดแล้วครับ
<laughs> ช้างเชือกนี้อายุยี่สิบปีนะครับ ชื่อพลายน้องอาร์มนะครับ
แสดงหนังนะแสดงหนังนะดู
เออชื่อ <coughs> ชื่อพลายน้องอาร์มนะครับ เชือกนี้ งานเง่าเท่าไหร่สัตว์
ฮะ
งานนี่เง่าเท่าไหร่หรอเคยวัดบ่
ว่างนั้นวัดอยู่ดำเนินนั่น เมตรยี่ที่เมตรหาพัน
ประมาณปีปีหนึ่งหนึ่งปีเนาะ
ปีปีกว่าแล้วอยู่ดำเนิน
ไอตอนประมาณปีที่แล้วนี่ก็วัดได้ประมาณเม็ดเม็ดห้าเส้นบ่
เมตรยี่สิบ
เม็ดยี่สิบบ่
ครับ
ได้ประมาณเม็ดยี่สิบนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้วัดนะครับ ไม่เคยวัด <coughs> ชื่อพลายน้องอาร์มนะครับ ก็ เป็นช้างนิสัยดีนะครับ ทั้ง ถ่ายแบบทั้งแสดงหนังนะครับ แสดงหนัง เป็นช้างที่ร่วมแสดงในภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องยังนะจ๊ะ
พี่นาคสองครับ
พี่นาคสองหรือพี่นาคสาม
พี่นาคสอง
เป็นช้างที่ร่วมในแสดงภาพยนตร์ในเรื่องพี่นาคสองนะครับ
ดูตั้งแต่เด็กเลยครับ
ก็ ตอนนี้ไม่รู้ว่าฉายหรือยัง
ใช้แล้ว
ฉายแล้วมั้งแต่มันอยู่ในช่วงโควิดเนาะ
โควิดไม่มีใครดูครับ
อ๋อ สวยครับ ดูได้ห่างครับ ดูได้แค่นี้ครับ นี่ ขอเจ้าของเขาแล้วนะครับเมื่อกี้ ขอควานเขาแล้ว ควานผีบ้าครับ
บ้าครับไม่ไม่เกินบาทเฉยๆครับ
<laughs> อ๋อมองนี่มองแน่มองเห็นไหม แน่มองนี่ สวยนะครับ ก็เขามีเสน่ห์ในตัวของเขานะครับ ใบหูจะค่อนข้างใหญ่นะ เหมือนช้างอินเดียครับ สวยสวยเลยทีเดียวนิสัยดีครับช้างเชือกนี้ ชื่อพลายน้องอาร์มนะครับ อายุเท่าไหร่นะลืมแล้ว
ฮะ ยัง
อายุเท่าไหร่
อายุช่างนะ
เอออายุสาม
ยี่สิบ
ยี่สิบบ่
ครับผมเก้าปีเก้าปี
อายุ อายุยี่สิบปีนะครับ สูงหดสามเมตรประชาบ่ฮอดเนาะ
สองเมตรกว่าเลย
สูงประมาณสองเมตร
สองเมตร
กว่าๆนะครับ
สองเมตรแปดสิบ
ประมาณสองเมตรแปดสิบอาจจะได้นะฮะก็เป็นช้างนิสัยดีครับ ทั้งถ่ายแบบมีงานถ่ายแบบ
แต่ละสองเมตรนี่แหละ
รับถ่ายแบบรับอะไรด้วยนะครับช้างเชือกนี้
สองเมตรน้อยๆ สองเมตรแต่ผมถึงสามเมตร
มีผลงานแสดงหนังเรื่อง พี่นาคสองนะครับ ก็ถ้าใครที่ไปดูภาพยนตร์เรื่องพี่นาคสองถ้าเห็นช้างก็เชือกนี้แหละครับ พลายน้องอาร์มนะครับ อยู่ในป่านะฮะนี่ไม่ใช่ช้างป่านะครับช้างบ้านแต่ว่าผูกไว้ในป่า
ทางออก
ทางอะไร
ทางแค่นี้แหละออก
เขาให้ทางอยู่บ่
ทางมัดทาง ทางต้นไม้น้อยออก
แล้วสิซีอันนั้นรักบ่นี่ที่รักบ่
เฮ็ดหลักเฮ็ดหลักมัดเลย
แม่นบ่
ครับผมต้นไม้มีสองต้นเดียวกับเฮ็ดกลางพอดี ผมไปมา
อ๋อ คือฝนสิตกกับมื้อนี้เนาะ
เออมันนี่จับกบครับจับกบจับอึ่ง
จับกบอยู่ไสบ่นี่นะ
เออนี่แค่นี้เลยนี่
บ่มีฮอดน้ำ
เอาฝนตกเด้ ลามไปลามใส่น้ำให้กันเหยียบอยู่อู้หมูเขา
อ๋ออยู่ในป่านะครับเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังอยู่ในป่าอยู่นะครับ
เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะออกไปโชว์ตัวครับพรุ่งนี้ค่อยดูใหม่นะครับ คลิปหน้าค่อยดูใหม่นะครับ
ก็ ช่วงนี้ถ้าไม่ใช่ช่วง โควิดนี่ก็น่าจะไม่ว่างนะช่วงนี้ใช่ไหม
ไม่ว่างครับไม่ว่าง
น่าจะ
ยาวเลย
มีงานเยอะครับ
สิ้นเดือนครับ มีงานมีอะไรก็ติดต่อพี่เคนได้นะครับ
<coughs> ก็เป็นช้างอีกเชือกที่อยู่ในช่องช่องเบญญาสิบทิศแม่นบ่
ครับผม
ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นช่อง พี่น้องกันนะครับพวกช้างนี่ชาวช้างนี่เป็นพี่น้องกันรู้จักกันหมดนะครับ ช่องเยอะเหลือเกินครับ <laughs> ติดตามทุกๆช่องด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ ชาวช้างด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ชาวช้างผ่านโรคโควิดนะครับ
งั้น มะสั่งก็สิอยู่ซื่อๆบ่เป็นเด้อครับ เห็นบ่นี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ อยู่เฉยๆบ่ได้ จักถึกตัวใดมาครับผมก็บ่ฮู้คือกัน
ส้มละแมงแดงร้อนครับ
เอาไปทั่ว คือฝนสิตกอีหลีวะชาติมื้อนี้วะ
โอ้ไปยังจะมาตกอยู่เสียก่อนนี่
มันถ่ายได้แค่มุมนี้มุมเดียวนะครับ อยากจะถ่ายให้ดูแบบชัดๆแต่ว่า ภาพมุมนี้ก็ ดูได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ <coughs> ชื่อพลายน้องอาร์มนะครับช้างเชือกนี้ อายุยี่สิบปี
ฝากไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับ
สูง ประมาณสองเมตรกว่า เป็นช้างโอ้จะบอกว่าเป็นช้างดาราก็พูดได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทั้งถ่ายแบบทั้งอะไรนี่เขาก็รับหมด งานแถวนี้เขา รับถ่ายแบบแถวแถวเขตตำบลกระพู เขตจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขา ก็รับมาหลายงานแล้วนะครับ แล้วก็
ฮะ ครับผม
<coughs> ลามยาวสำเร็จนี่ชัด
ทำนั่นแหละมัน
ลามละลามต้นใด
ผมมาท่านเขาไม่เป็นหรอก
ผู้ได้ลาม
ละมัดไม่ใช่แย้มมามัดไหนเลย
แม่นบ่
ผมว่าจะไปซื้อเนื้อเรียบร้อยครับผม จับได้ทุกคนครับจับได้ทุกคน
จะให้ดู ไปเรื่อยๆนะครับปกติก็ไม่ค่อยได้ถ่ายช้างให้ดูเท่าไหร่นะครับถ่ายแต่ ควานผีบ้าผีบอสองคนนะฮะ ถ่ายกันแต่ควานขายแต่ควานเนี่ย เอฟ ซี จะเบื่อหน้าเอานะครับ นี่จะเห็นยังสัตว์
นี่มาเบิ่งโถโถมาถึงดอกโถนั่นแหละ
เอ้า แล้วคือว่าผ้าคอยไปนี่
มาสิมากับมาวะอู้
ไปดอก หันไปดอก
โอ้
เออนี่เห็น
ปลาเก่าจะได้หูยัด
เห็นชัดแล้วครับ งาจะไขว้กันสวยงามเลยนะครับ หูค่อนข้างที่จะใหญ่ ช้างอย่างนี้เหมือนช้างอินเดียนะครับ ยี่สิบปีนี่ยังโตได้อีกหลายเดี๋ยวเนาะ
ฮะ
มันยังใหญ่ได้อีกหลายเดี๋ยวเนาะ
ไงไง
เพิ่งจะอายุแค่ยี่สิบปีนะครับยังโตได้เยอะนะครับ แต่ดูท่าแล้วนะเขาน่าจะฟังผมพูดนะ ใครว่ามา บ่นแถวนี้วะ เหมือนจะมองว่า ใช่คนนั้นหรือเปล่าว่า คนที่เคยขี่ตอนนั้นนะ
จำได้ครับจำควานได้
ครับคล้ายครับคลานะครับแต่นานแล้วครับ เคยขี่ตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ในปางช้างด้วยกันนะครับแต่ก่อน สองสามปีแล้วครับสองสามปีวะฮะ
สองปีแล้ว
สองปีเนาะมาอยู่นี่ก็
มาอยู่นี่ผมก็ได้ปีกลัวสองปี
มาอยู่นี่ปีกว่าแล้วเนาะ ตอนนั้นก็เคยขี่นะครับเคยนะครับเคย
ไม่เคยแล้วเลี้ยงเลยครับเลี้ยงเลย
เคยเคยขี่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วครับ
ไม่เคย เลี้ยงเลยครับเป็นคนเลี้ยงเขาเลย
ตอนนี้ก็ เขาก็ โตขึ้นกว่าเดิมนะฮะ อาจจำเราไม่ได้
มาเนี่ยเนี่ยเอาพื้นไปให้
เป็นบรรยากาศในป่าได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ใบหูใหญ่ หน้าใหญ่นะฮะ งาก็ เมื่อก่อนในงายังไม่ไขว้ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ไขว้กันยาวมากแล้วนะครับ
อันนี้เอาใหม่ไปแล้วเดี๋ยว ก่อนแป๊บแป๊บ
อืมหักไม่ถือก่อยนะถือ
อืมถือดอก
ถ้าได้ดูเต็มๆมันจะสวยกว่านี้นะครับ
เบิ้งอยู่แม่
กินสำนีบ่ตอนแรก ตอนแรกสำนีพ่อเนาะ
ฮะ
กินหมดบ่นี่
มืด
เห็นบ่
มืดครับมืด แต่ว่าตัดตอนแรกว่าจะไว้ปลูก
เออ
บัดนี้หญ้าบ่มีก็เลยต้องเอาตัวปลูกมากินครับ
อ๋อ ชื่อพลายน้องอาร์ม
ลงมา
<coughs> ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆอยู่ เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ